คุณผู้ชม แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะในระดับนโยบายแม้ว่าจะรับข้อเสนอแก้ปัญหาของ พีมูฟ ต่อกรณีใช้โฉนดชุมชนแก้เรื่องสิทธิที่ดินแล้ว แต่การนำร่องก็ยังย้ำว่าไม่ครอบคลุมทุกชุมชนนะคะ นั่นแปลว่าปีนี้นาทีนี้เรายังคงจะได้เห็นอีกหลายชุมชนอยู่กันแบบกังวลและลำบากลำบากถึงกระทั่งว่าไปกระทบการทำมาหากินตามวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่ชุมชนสืบเนื่องกันมายาวนาน เช่นการทำไร่หมุนเวียนซึ่งถูกยอมรับเพียงไม่กี่ชุมชนและอีกหลายชุมชนไม่ได้รับการยอมรับ เรื่องนี้พอนโยบายไม่ชัดมันก็ไปกระทบนะคะ อธิบายให้ชัดจากภาพในหมุดนี้ อธิบายผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะดิฉันซูมเข้าไปในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ คุณผู้ชมลองเจาะรายละเอียดไปดูที่หมุดนี้ คุณพรชิตาฟ้าประธานพรปักหมุดรายงานเข้ามาจากอมก๋อยค่ะ ชาวบ้านที่บ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เขาเล่าแบบนี้ นโยบายที่ไม่ชัดกระทบการเพาะปลูกและไร่หมุนเวียน เพราะปกติช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม จะเป็นช่วงที่ชาวบ้านต้องเตรียมพื้นที่เตรียมป่าเอาไว้รอจะทำไร่หมุนเวียนหรือว่าไร่ข้าวนั่นแหละค่ะ รอตอนไหน รอหลังเดือนเมษายน หลังจากที่ประกาศห้ามเผาสิ้นสุดลง ชาวบ้านเขาก็จะเข้าไร่ ไปเผาวัสดุทางการเกษตรในไร่ที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ เผาเสร็จแล้วสิ่งที่ทำต่อมาก็คือทำไร่หมุนเวียนต่อ เป็นวิถีที่สืบเนื่องกันมานานค่ะแต่ปีนี้ยังคงติดขัดเมื่อนโยบายไม่ชัดเจนเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน ก็ยังเข้าไปทำและวางแผนอะไรไม่ได้ ลองติดตามผลกระทบจากพื้นที่ค่ะ
ป้ายบอกเหตุห้ามเข้า เป็นป้ายที่เอามาปักในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าอมก๋อย ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ทำกินชุมชนชาติพันธุ์ โดยปกติแล้ว ช่วงนี้ไปจนถึงเดือนเมษายน ชาวบ้านจะต้องเตรียมพื้นที่ในการใช้ที่ดินผืนนี้ ในการเพาะปลูกทำไร่หมุนเวียน
เดกูพาเนปเพอคือยาเนมอมิมิเลมีนามีนาวาที่เซห้าเซโฮเซเจดปชัวปชัวเนปว่ามีปมากะเชกะชอหัวขมูนอลปฏิฮิเลมีเลคือคือคือว่าจะเปลปบ้ามาปมีดมาว่าเนี่ยปตอเมว่าปเกปกเจกูโพยาปตอตาว่า
ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเรื่องเรื่องการทำไร่หมุนเวียนครับ ซึ่ง เป็นหน่วยงานราชการที่ที่เขามา เขาเข้ามาในพื้นที่แล้วเขายึด คล้ายๆว่าเขาจะยึดพื้นที่ทำกินที่ชาวบ้านกำลังทำไร่หมุนเวียนแต่ละรอบแต่ละรอบเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องในพื้นที่เกือบจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่อำเภออมก๋อยในในในช่วงนี้หรือว่าฤดูนี้เป็นช่วงที่ต้องถางไร่ต้องตัดไม้ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นภาพภาพที่เราเห็นน่ะซึ่งมันเป็นภาพที่เหมือนกับว่าเราทำลายป่าแต่แท้จริงแล้วมันเป็นไร่หมุนเวียนเดิมแล้วก็เราทำกินทุกปี แล้วก็ทุกรอบก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็หลังจากนั้นก็จะฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม
อำเภออมก๋อยเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนทำไร่หมุนเวียนมากที่สุดในประเทศ ทุกๆปีชาวบ้านกังวลใจว่าจะไม่มีข้าวกิน ไม่สามารถทำเกษตรกรรมตามวิถีของตนเองได้ หากกฎหมายป่าไม้ที่เข้มงวด ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น อาจทำให้เตรียมการไม่ทันในฤดูการเพาะปลูก
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยในในปีตั้งแต่ปีหกสามถึงปีปัจจุบันเนี่ยผมว่ามัน มันมันเกินกว่าพันกว่าไร่แล้วครับชาวบ้านเนี่ยเขามีขอบเขตที่ทำกินอย่างชัดเจนแล้วว่าหรือว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องทำอาชีพ ตั้งแต่ดั้งเดิมหรือว่าอาชีพใหม่ด้วยซ้ำการทำไร่หมุนเวียนเนี่ยตั้งแต่ตั้งนานละจะเริ่ม ขั้นตอนต่างๆก็มีการดูแลป่ามันมีการดูแลเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆอย่างดีเนาะ แล้วอยากจะฝากว่า หน่วยที่เกี่ยวข้องเนาะให้เข้าใจประเด็นของวิถีชีวิตสองเนี่ยให้ ให้ทำตามขอบเขตที่ทำกินของชาวบ้านที่ดั้งเดิมที่เขาทำกินอยู่แล้วเข้ามาดูแลเข้ามารับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านหรือว่าเข้ามาผมว่าอาจจะดีกว่าที่จะมาปราบปรามแบบให้ชาวบ้านห้ามทำกินห้ามทำนู่นทำนี่ผมว่ามันไม่มีประโยชน์
นี่ไม่ใช่พื้นที่เดียวที่เจอกับโจทย์เรื่องที่ทำกิน ที่รัฐและประชาชนในพื้นที่ต้องหาทางออกร่วมกัน เพื่อให้ชุมชนอยู่รอดและป่าอยู่ได้